เรื่องที่ล่าสุดเนี่ยเร็วๆเนี่ยอาม่าเดินเข้าครัวไปกลิ่นแก๊สเนี่ยเยอะมากเราก็แก่แล้วนะขี้ลืม ความรู้สึกบอกว่าอย่าเปิดใหม่นะปิดแล้วให้ปิดเลย
อาม่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่ามีประสบการณ์ ก่อนได้รับเชื่อ เป็นยังไงบ้างคะกับหลังได้รับเชื่อค่ะ
ก่อนรับเชื่อน่ะตอนแรกก็ไม่มีอะไรตอนหลังเนี่ยมันทุกข์ เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนปั๊บมันมีค่ารถสองคันช่วงนั้นกิจการไม่ดีถึงเวลาเราก็จะต้องหาไปส่งให้แบงค์ไม่มีก็ทุกข์ เสร็จแล้วน้องสาวคนที่รองจากอาม่าเนี่ยเขาเป็นคริสเตียนมาสี่ห้าสิบปีแล้วล่ะให้คำแนะนำ ให้มาหาอาจารย์วรัญญาที่มหาชัยคริสเตียนอาจารย์วรัญญาถามว่าเราได้ทำดีที่สุดหรือยัง อาม่าก็ ดีดีที่สุดแล้วเพราะว่า ไหนจะนั่งสมาธิสวดมนต์ไปเดินจงกรมเราก็คิดว่าเราดีแล้วนะไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยคิดร้ายกับใครอาจารย์วรัญญาบอกไม่ใช่ยังไม่ดี ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมีหลายครั้งที่ที่อาม่าอธิษฐานขอพระเจ้า เช่นตะคริวเนี่ยมันจะชอบกินกลางคืนนะปวดแล้วมันก็เป็นลูกเลยนะตอนแรกไม่ยังไม่รู้จักอธิษฐานขอกับพระเจ้านะแล้วพอมีอยู่คืนหนึ่งมันเป็นอีกอาม่าก็ขอ ขอพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างร่างกายมนุษย์และกลไกในร่างกายมนุษย์ ขอพระเจ้าทรงเมตตารักษาลูกให้หายจากอาการที่ ตะคริวแล้วอาม่าก็ไม่รู้สึกตัวเลยมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งไม่ไม่เป็นไม่ปวดละหายจริงๆแล้วอ่ะมีหลายครั้งหลายหนที่พระเจ้าสำแดงให้เห็นว่าพระองค์ดูแลปกป้องคุ้มครองเราอยู่เรื่องที่ล่าสุดเนี่ยเร็วๆเนี่ย อาม่าตื่นเช้าขึ้นมาเดินเข้าครัวห้องนอนกับครัวนี่มันอยู่ติดกันเลย อาม่าเดินเข้าครัวไปกลิ่นแก๊สเนี่ยเยอะมากเราก็แก่แล้วนะขี้ลืมตอนเย็นว่าจะอุ่นข้าวต้มก็เปลี่ยนใจเออไม่อุ่นเอาข้าวต้มเข้าตู้เย็นไปแล้วลืมปิดแก๊ส ความรู้สึกบอกว่าอย่าเปิดใหม่นะปิดแล้วให้ปิดเลยวันนั้นเป็นวันอาทิตย์พอดีเช้ามาโบสถ์เย็นกลับไปยังไม่กล้าเปิดเลยเข้าไปในห้องนอนก็ยังมีกลิ่นแก๊สเลยรู้สึกซาบซึ้งใจในความเมตตาที่พระเจ้ามีให้ถ้าเรา เปิดใหม่เหมือนอย่างที่เคยทำทุกครั้งป่านนี้มันก็ไม่เหลือแล้วตัวเราเองก็ไม่เหลือ ตอนที่มารับเชื่อก็คือเราก็รู้สึกว่าเออตัวเราเองไม่เหมือนแต่ก่อนละมีอะไรเนี่ยเราก็จะขอกับพระเจ้าอย่างเดียวเลยอาม่าจะบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็น พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทรงฤทธิ์ที่สุดเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกสร้างทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ลูกเป็นคนบาปทำบาปและทำผิดมามากมาย ขอพระเจ้าเมตตาประทานอภัยโทษบาปผิดให้กับลูกแล้วก็โปรดเมตตาชำระบาปผิดให้ลูกด้วยมีหลายเรื่องอ่ะที่อาม่า เจอกับปัญหาทุกอย่างแล้วอาม่าก็จะขอกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะเมตตาช่วยให้อาม่าผ่านเรื่องต่างๆไปได้นึกในใจขอบคุณน้องสาวนะที่เขาชวน ชวนอาม่าให้มามารับเชื่อ มาเป็นคริสเตียน